ข้างบนต้มกาแฟรอไปก่อนนะครับ
ว่าเนี่ย ก็
เยี่ยมเยี่ยมพวงมาลัยขวาสุดโอเคพอได้
ในส่วนอีกสอง
คืน พวงมาลัยคืนครับ พอโอเคเอ้ยเกินไป โอเค
อย่างนี้ได้
ตรงเลยตรงเลยซ้ายซ้ายพวงมาลัยซ้ายโอเค แล้วคือพวงมาลัยขวาขวาไปขวาไปพวงมาลัยขวาไป โอเคขึ้นเลย คืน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 โอเคคืนอีก ไปครับ ไปครับ ไปไปไป สวยสวยสวย สวยมามาพวกมามามาเบาๆลงเบาๆโอเคไป ไม่มีอะไรแล้วครับ โอเคโอเค
ขวาไปเลยขวาไปเลย ขวาสุด